อดีตผู้กำกับโจ้ครับกลายเป็นศพหลังจากที่ผูกคอตัวเองในห้องขังนะฮะไปรับโทษจำคุกตลอดชีวิตทีนี้มันมีประเด็นตามมาคือทางญาติเนี่ยเขายังติดใจว่าเป็นไปได้หรือเปล่านะฮะเพราะก่อนหน้านี้เหมือนกับเคยไปมีเรื่องมีราวกับทางคนคุม แบบนี้เคยจะไปให้ทนายแจ้งความด้วยนะครับเหตุการณ์นี้ ตอนแรกเป็นข่าวลือสะพัดออกมาก่อนแล้วหลังจากนั้นก็มีการยอมรับจากทางราชทัณฑ์ว่าอดีตผู้กำกับโจ้เนี่ยเสียชีวิตจริงนะครับ ให้ข้อมูลว่าพันตำรวจเอกทิติสันอุทนผลหรือผู้กำกับโจ้เสียชีวิตด้วยการใช้ผ้าเนี่ยผูกคอ ในห้องขังหมายเลข50ตึกนอนแดน5เรือนจำกลางคลองเปรมนะครับซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็หลังจากรู้เรื่องปุ๊บก็รายงานผู้บังคับบัญชาตามขั้นตอน ตอนนี้ศพก็ยังอยู่ในเรือนจำอยู่ระหว่างรอเจ้าหน้าที่นะฮะมีตำรวจมีคุณหมอมีทางอัยการเนี่ยเข้าไปชันสูตรเข้าไปตรวจสอบนะครับหลังจากชันสูตรเสร็จปุ๊บก็จะส่งร่างเนี่ยให้ญาติกลับไปแต่ที่ต้องรอดูต่อไปคุณผู้ชมญาติเขาบอกว่าจะส่งไปตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งอยากจะไปที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ ทีนี้มันมีรายงานทางหลังจากเกิดเหตุนะครับตอนแรกที่เป็นรายงานข่าวแล้วก็มีราชทัณฑ์ยืนยันออกมาชัดเจนไปเลยฮะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง เดินทางไปเรือนจำกลางคลองเปรมเลยนะครับอันนี้ก็เป็นจุดที่เกิดเหตุ ไปตรวจสอบไปประชุมร่วมกับทางราชทัณฑ์นะเพราะเรื่องนี้จริงๆคือเรื่องละเอียดอ่อน
ใช่
และอยู่ในเรือนจำคุณผู้ชมมันก็เป็นเรื่องที่แบบมันก็ไม่น่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้มีวงจรปิดมีเจ้าหน้าที่ตรวจตาอย่างใกล้ชิดแบบนี้นะฮะ สำหรับอดีตผู้กำกับโจ้คุณผู้ชมคงจำได้ดีตกเป็นจำเลยคดีอาญาทำร้ายร่างกายด้วยการทรมานนะครับตอนนั้นเป็นผู้ต้องหาคดียาเสพติด เมื่อปี 2564 ที่นครสวรรค์ เดี๋ยวดูแฟ้มภาพเลยครับจำได้คดีนี้สุดยอด
ค่ะ อืม
หลายๆคนเห็นแล้วโอ้โห เกินเขาเรียกบางคนใช้คำแบบไม่น่าทำมนุษย์ด้วยกันเองแบบเนี้ย
เหี้ยมไปไหมโหดจัง
เอาถุงดำไปคลุมหัวเนี่ยมันน่าเป็นภาพที่แบบน่าตกใจมากนะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ย
ค่ะ
อดีตผู้กำกับโจ้ถูกพิพากษาประหารชีวิตนะฮะให้การเป็นประโยชน์ต่อรูปคดี มีการช่วยเงินค่าปลงศพนะ 30,000 บาทแล้วก็บรรเทาผลร้ายให้กับพ่อแม่ผู้ตายอีกคนละ 300,000 ช่วยกันปฐมพยาบาลนำส่งโรงพยาบาลนะครับจนกู้สัญญาณชีพกลับมาได้ หลังจากนั้นก็ ลดโทษครับศาลท่านลดโทษให้1 ใน 3จากประหารชีวิตกลายเป็นจำคุกตลอดชีวิตนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยคดีนี้มันขึ้นอยู่กับทางสน.ประชาชื่นในพื้นที่เกิดเหตุด้วยนะครับซึ่งทางตำรวจผู้กำกับการสน.ประชาชื่นพันตำรวจเอกสัญญาอุบลวิรัตนา ก็ยืนยันเหตุการณ์นี้ว่าได้รับแจ้งให้ไปตรวจสอบสาเหตุการเสียชีวิตจริงๆนะครับแต่ช่วงเวลาก่อเหตุน่ะเขาบอกน่าจะก่อน 2 ทุ่ม ไปพบศพเวลาประมาณ 5 ทุ่มนะครับซึ่งตอนวันนี้ตอนเช้าก็จะมีการชันสูตรอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ ซึ่งล่าสุดวันนี้นะคะคุณผู้ชมทางกรมราชทัณฑ์ค่ะมีการออกแถลงยืนยันนะคะว่าผู้กำกับโจ้จบชีวิตตัวเองในห้องขังค่ะจากนี้ก็จะเตรียมตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยในรายละเอียดเอกสารนะคะของแถลงการโดยระบุค่ะว่าพันตำรวจเอกทิติสันนะคะผู้กำกับโจ้จำเลยคดีคลุมถุงดำเสียชีวิตในเรือนจำคลองกลางคลองเปรมยืนยันว่าอดีตผู้กำกับโจ้เสียชีวิตจริง ได้รับรายงานจากเรือนจำคลองเปรมว่าเมื่อวันศุกร์ที่ 7 มีนาคม 2568 เวลา 20:50 น.หลังถูกคุมขังมาแล้ว 3 ปี 6 เดือน 13 วัน โดยรับผู้ต้องขังเข้าคุมขังเมื่อวันที่ 3 กันยายน 2564 ปัจจุบันถูกคุมขังที่ห้องแยกการควบคุมแดน 5 ก่อนจะพบเป็นศพในเรือนจำนั้น แล้วหลังจากนั้นรายละเอียดตรงนี้คุณผู้ชมดูดีๆนะคะในแถลงการระบุว่า ช่วงเที่ยง 7 มีนาคมผู้ต้องขังได้รับการเยี่ยมเยือนจากภรรยา ซึ่งเจ้าพนักงานเรือนจำไม่พบเหตุผิดปกติ เที่ยงนะคะเมียมาพบ ต่อมา 2:25 น.เจ้าพนักงานเวรรักษาการขณะกำลังเดินไปจ่ายยาประจำตัวพบว่าผู้ต้องขังนั่งหลังพิงกับประตูห้องขังจึงพยายามเรียกแต่ไม่มีการตอบสนองไม่มีเสียงตอบรับจึงได้แจ้งพัสดีเวรและพยาบาลเวรเข้าเปิดห้องขังเพื่อให้การช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนตามหลักวิชาชีพแต่พบว่าผู้ต้องขังใช้ผ้าขนหนูขนาดเล็กผูกคอกับประตูห้องขังไม่ตอบสนองต่อเสียงเรียกไม่รู้สึกตัวปลายนิ้วมือซีดเขียวคล้ำไม่พบชีพจรบริเวณหลอดเลือดแดงใหญ่ที่คอ ใช้ผ้าขนหนูนะคะคุณผู้ชมหลังจากนั้นแถลงระบุต่อว่าได้มีการแจ้งผู้บังคับบัญชาทราบตามลำดับในเบื้องต้น
ครับ
เรือนจำได้ตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณหน้าทางเดินของห้องขังผู้ต้องขังดังกล่าวซึ่งไม่พบว่ามีผู้ใดเข้าออกห้องขังดังกล่าวแต่อย่างใดพร้อมทั้งแจ้งพนักงานสอบสวนพนักงานอัยการแพทย์เจ้าพนักงานปกครองเพื่อดำเนินการชันสูตรพลิกศพตามกฎหมายเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิต พร้อมจะมีการเชิญญาติเพื่อรับทราบต่อไปตอนนี้กรมราชทัณฑ์นะคะอยู่ระหว่างการรอผลการชันสูตรถึงสาเหตุการเสียชีวิต
ครับ
และก็ขอยืนยันว่าไม่มีเจ้าพนักงานเรือนจำหรือผู้ต้องขังรายใดทำร้าย
อืม
นักโทษชายทิติสันและขอแสดงความเสียใจกับญาติผู้ต้องขังด้วยนะคะจากนี้จะมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบ ตามข้อเท็จจริงและเรือนจำได้ยึดถือปฏิบัติตามแนวที่กำหนดอย่างเคร่งครัดโดยให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของผู้ต้องขังและดำเนินการตามหลักสิทธิมนุษยชนนะคะ
ครับ คือก็ต้องรอดูนะครับเรื่องของความชัดเจนที่ว่าวงจรปิดไม่สามารถคือไม่ได้จับภาพใครที่เข้าไปห้องขังได้
ไม่มี
แต่เขาสงสัยมันมีเรื่องมีราวอะไรกันมาก่อนหรือเปล่า
ถูกหลังจากเที่ยงเมียมาพบใช่ไหมคะพอตกค่ำใช้ผ้าขนหนูขนาดเล็กผูกคอทีนี้สำหรับประวัติการรักษาค่ะพบว่าทางด้านของอดีตผู้กำกับโจ้นะคะก็มีโรคประจำตัวก็คือภาวะหัวใจสั่น
ครับ
ไขมันในเลือดสูงมีอาการป่วยด้วยโรคทางจิตเวชคือลักษณะวิตกกังวลค่ะคือกังวลว่าตัวเองจะถูกทำร้ายเพราะเป็นอดีตตำรวจแบบนี้นะคะก็เลยมีการยื่นคำร้องขอแยกขังและก็ร่วมกิจกรรมต่างๆในเรือนจำได้ตามปกติทางนี้พบจิตแพทย์ครั้งสุดท้ายก็คือ 18 กุมภาพันธ์ 2568 นี่เอง
ครับ
ที่ทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์และมีการนัดพบจิตแพทย์อีกครั้งหนึ่งในช่วงเมษายน 68 นี้ค่ะ
ครับจริงๆไอ้ปมที่ญาติเขายังติดใจอยู่เนี่ยมีรายงานอย่างนี้ว่าทนายความของอดีตผู้กำกับโจ้เนี่ยเขาก็ไปเปิดเผยข้อมูลกับสื่ออย่างผู้จัดการ
ค่ะ
นะครับบอกว่าก็มีการเข้าไปเยี่ยมอย่างเมื่อวานเขาเข้าไปเยี่ยมแต่เป็นจังหวะที่ ผู้ต้องขังชายรายเนี้ยเขาโดนสอบวินัยอยู่ ข้อหากระด้างกระเดื่องเพราะไปมีเรื่องกับทางพวกผู้คุมอะไรแบบเนี้ยนะครับก็เข้าไปเยี่ยมอย่างเมื่อวานเนี้ยโดนเรียกสอบวินัยในความผิดกระด้างกระเดื่องนะครับก่อนที่จะมีเหตุเรื่องของการผูกคอตาย เพราะว่ามีรายงานว่าก่อนหน้านี้อดีตผู้กำกับโจ้ถูกทำร้ายร่างกายและเคยไปแจ้งความร้องทุกข์ที่สน.ประชาชื่นเรือนจำเองก็มีการตั้งคณะกรรมการสอบผู้คุมที่ถูกร้องเรียนเช่นเดียวกันทนายความเขาก็เลยบอกว่ามันก็แปลกๆไง
อืม
เนี่ยติดใจกับเรื่องนี้
ค่ะ
ก็อยากจะ นำร่างขออายัดศพไปชันสูตรที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติจังหวัดปทุมธานีกันต่อนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะฮะทางคุณทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมที่วันนี้ไปประชุมร่วมกับราชทัณฑ์ที่คลองเปรมเนี่ยนะครับ ก็ให้สัมภาษณ์กับทางสื่อด้วยเช่นเดียวกันนะครับ บอกก็ได้รับรายงานตั้งแต่ช่วงใกล้เที่ยงคืนเมื่อคืนนี้แล้วล่ะก็เลยให้ทางอธิบดีกรมราชทัณฑ์แจ้งทางตำรวจแจ้งญาติพี่น้อง เพราะอาจจะเป็นการตายผิดธรรมชาติต้องชันสูตรพลิกศพนะครับและศาลก็จะเป็นผู้ไต่สวนว่ามีใครทำให้ตายอะไรหรือไม่อย่างไรเรื่องของพฤติกรรมการตายคือรัฐมนตรียุติธรรมบอกยังก็ตามนะต้องทำเรื่องนี้ให้มันเกิดความโปร่งใสที่สุด เรื่องการถูกระบุว่าผูกคอตายก็ต้องชัดเจนว่าใช้อะไรผูกนะครับขอตรวจสอบอย่างละเอียดก่อน ลักษณะของการผูกกับลูกกรงนะฮะ คือการขังผู้กำกับโจ้เนี่ยแยกเฉพาะราย
อืม
เพราะว่ามีอาการเจ็บป่วยอาจจะมีพฤติกรรมเรื่องหวาดระแวงนะครับเรื่องการป่วยแบบจิตเวชแบบไหนก็ต้องตรวจสอบให้ชัดเจน จะทำร้ายร่างกายหรือไม่ นะฮะถึงแม้ว่าทางเอกสารราชทัณฑ์บอกไม่มีใช่ไหมแต่ทางรัฐมนตรีบอกขอตรวจสอบก่อนเพราะยังไม่ได้รับรายงานเรื่องนี้นะครับต้องตรวจสอบโดยเร็วและอยากให้แจ้งความถ้าเกิดมันมีเรื่องการทำร้ายผู้ต้องขังในเรือนจำเกิดขึ้นจริง กรณีญาติเคยไปแจ้งความแล้วแต่พนักงานสอบสวนไม่สามารถเข้าไปสอบปากคำได้ เรื่องนี้รัฐมนตรียุติธรรมรับปากว่าเดี๋ยวขอตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนถ้ามีการทำร้ายร่างกายจริงก็ต้องดำเนินการต้องสอบสวนเจ้าหน้าที่ด้วยเช่นเดียวกันฟังเสียงนะครับคุณทวีสอดส่องฮะ
ค่ะ
ยังไม่รับงาน ก็จะมีการสอบสวนอยู่แล้วต้องการให้สอบสวนโดยเร็วก็ถ้ามีข้อมูลอย่างนั้น เราอยากให้มาแจ้งความหรือเราจะให้พนักงานสอบสวน
ก่อนหน้านี้มีการแจ้งความไปแล้ว2 รอบ และญาติก็บอกว่าพนักงานสอบสวนไม่สามารถเข้าไปสอบปากคำผู้ต้องขังหรือว่าผู้ต้องหาได้
เดี๋ยวขอดูข้อเท็จจริงเรือนจำจะต้องรายงานคงจะไม่มีอย่างนั้นถ้ามีการทำร้ายร่างกายก็จะต้องมีการสอบสวนอยู่แล้ว
เราเคยเห็นหนังสือร้องเรียนของทางญาติบ้างไหมคะเห็นญาติเขาร้องเรียนมาตั้งแต่ช่วงเดือนกุมภาพันธ์
อันนั้นไม่เคยเห็นนะฮะเดี๋ยวขอเข้าไปข้างในก่อนนะ
แล้ววันนี้เราจะมีการส่งศพไปที่ไหน
ต้องเร่งให้มีการชันสูตรพลิกศพการชันสูตรพลิกศพต้องมีหลายฝ่าย
เบื้องต้นที่ว่าหวาดระแวงนี่หวาดระแวงยังไง
เป็นได้รับรายงานจากอธิบดียังไม่ได้เห็นรายละเอียด ยัง
เนี่ยนะเดี๋ยวรอผลการตรวจชันสูตรอย่างละเอียดนะครับ
ค่ะ
แล้ว ก็ต้องยืนยันไม่รู้ถ้าเกิดราชทัณฑ์สามารถให้ดูวงจรปิดได้ให้มันชัดเจนอย่างเงี้ยมันจะได้คลายความสงสัยกันไปไม่ว่าจะจากทางสังคมเองหรือว่าจากทางญาติอดีตผู้กำกับโจ้เอง
พอญาติก็ยังแปลกใจนะคะเพิ่งเข้าไปพบตอนเที่ยง
อืม
เอ๊ะพอตกค่ำมาผูกคอตายได้ยังไงเพราะยังบอกเลยว่าถ้าได้ออกมาจะทำอะไร1
อืม
2 3ด้วยนะคะเหมือนมีแผนแบบนี้ทีนี้คุณผู้ชมในมุมของกฎหมายเราไปสอบถามทนายเดชานะคะมีการแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้ผ่านทางเพจของทนายคลายทุกข์ด้วยนะคะคือทนายบอกเลยว่าอยากจะให้มีการตรวจสอบให้ชัดเจนกว่านี้ต้องเริ่มต้นกระบวนการการชันสูตรพลิกศพหาสาเหตุการตายว่าเกิดจากการสมัครใจหรือ
ครับ
ตัดสินใจเองหรือถูกขู่บังคับ
อืม อืม
ลองฟังเสียงทนายเดชาค่ะ
มีรายงานข่าวนะถ้าจำไม่ผิดก็จำคุกตลอดชีวิตเนี่ยนะครับแล้วทำไม อยู่ดีๆมีรายงานข่าวว่าเขาได้ทำร้ายตัวเองเสียชีวิตในเรือนจำเป็นเรื่องที่แปลกนะฮะความจริงเรือนจำนี่ก็น่าจะมีมาตรการในการป้องกันนะ ครับไม่ให้ผู้ต้องขังเนี่ยทำร้ายตัวเองจนเสียชีวิตนะครับเรื่องแบบนี้คดีแบบนี้ผมเคยทำคดีมาแล้วนะครับกรณีผู้ต้องหาเสียชีวิตที่สน.แห่งหนึ่งในกรุงเทพเนี่ย นะครับสุดท้ายแล้วก็หาคนรับผิดชอบอะไรไม่ได้นะครับนะก็เป็นเรื่องที่แปลกมากนะฮะคือก็ฝากไปยังกรมราชทัณฑ์นะครับและกระทรวงยุติธรรมนะฮะดูแลผู้ต้องขังหน่อยนะครับโดยเฉพาะคดีสำคัญอย่างโจ้ถุงดำเนี่ย มันไม่น่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในเรือนจำเนี่ยทำไมจึงมีการปล่อยให้มีการ ทำร้ายตัวเองของผู้ต้องขังจนเสียชีวิตและเป็นผู้ต้องหาคนสำคัญนะครับก็ติดตามกันต่อไปนะครับ นะฮะว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมอยู่ดีๆก็มาทำร้ายตัวเองจนเสียชีวิตนะพี่น้องประชาชนคิดเหมือน อาจารย์เดชาไหมนะเพราะว่ามันแปลกนะครับเรื่องแบบนี้นะฮะเกิดจากความสมัครใจหรือว่าเกิดจากการตัดสินใจตัวเองหรือเกิดจากการ เรียกว่าอะไร ถูกบังคับขู่เข็นอะไรหรือเปล่าหรือถูกทำให้ตายหรือไม่ก็ต้องเริ่มกระบวนการในการชันสูตรพลิกศพนะฮะตามกฎหมายทั้งพนักงานสอบสวนทั้งอัยการทั้งหมอก็ต้องเข้าไปเริ่มต้นกระบวนการหาสาเหตุการตายกันต่อไปนะครับนะถ้าจำไม่ผิด
อันนี้ก็จริงที่ทนายเดชาพูดนะฮะต่อให้ถึงแม้ตัดสินใจจบชีวิตด้วยตัวเอง
ค่ะ
การดูแลผู้ต้องขังเนี่ยก็สำคัญมาก
อืม
เพราะอะไรครับบางทีเนี่ย ถ้าเกิดเป็นคดีสำคัญมีคนเกี่ยวข้องเชื่อมโยงเยอะแล้วเขาไปข่มขู่ให้ผู้ต้องขังคนนั้นจบชีวิตตัวเองเป็นการตัดตอนตัวเองเนี่ยอันนี้อีกกรณีหนึ่งถูกไหมก็ไม่ควรเกิดขึ้น
อืม
แม้กระทั่งฆ่าตัวตายเองสองแล้วถ้ายิ่งมีเจ้าหน้าที่เข้ามาเอี่ยวอันนี้ยิ่งไม่ควรเกิดขึ้นใหญ่เลย
เออ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
แล้วสิ่งที่ทนายความของอดีตผู้กำกับโจ้เนี่ยไปให้ข้อมูลเรื่องการมีโดนสอบเรื่องวินัยเรื่อง
กระด้างกระเดือง
กระด้างกระเดื่องแบบนี้มันเกี่ยวมันเชื่อมโยงกันหรือไม่
อืม
นะฮะก็เรียกร้องให้ราชทัณฑ์นี้ชัดเจนวงจรปิดที่บอกว่าตรวจสอบแล้วอะไรยังไงนะครับต้องแยกคดีนี้คุณผู้ชมกับคดีถุงดำนะคดีนั้นคือผมอ่านคอมเมนต์อ่ะผมว่าเข้าใจอารมณ์คน
เข้าใจ
บางคนก็ ว่าสมควรอะไรแบบนี้แต่จริงๆมันต้องแยกแยะ
อืม ใช่
อันนั้นคือเรื่องโทษอีกเรื่องหนึ่งนะฮะก็ไม่ควรที่จะเอาชีวิตกันหรือไม่ควรที่จะจบชีวิตแบบนี้
ค่ะ
เรื่องถุงดำก็เป็นอีกเคสหนึ่งอันนี้ก็สงสารเหยื่อ
อืม
ซึ่งผู้กำกับโจ้เนี่ยผิดเต็มๆ
ค่ะ
อันนี้ก็ต้องชัดเจนแบบนี้ฮะ
อืม นี่เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นเดี๋ยวมีความคืบหน้านะคะ
ครับ
เราจะรายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบทันที